รู้ปะ
น้องได้
ป้าก็บอกให้ไม่โทรเพราะว่ามันด้วยการบนนุนนั้นบางป้าป้าอยู่ที่บ้านแล้วก็ลูกอยู่บนรถบนนุนแต่ว่าความเหตุการณ์เลยว่าลูกมัน
ครับ
ที่ไปทำงานที่สุราษฎร์เพราะทำงานบริษัทอยู่
ครับ
วีไปชุมตัวเช้าทั้งวันนี้มันไปหลวงน้าไปก่อนแล้วพอมาถึงตอนนี้ถึงนั่นแหละคือตำรวจเข้าใจผิดว่ามันเป็นผู้ร้าย
ครับ ครับ
จึงก็ยิงเลยยิงเราทั้งสองข้างแต่
อืม
ทุกคน
ครับ
ทุกคนไปกัน
ครับ ซึ่งอันนี้แกมาใครกี่คนนะครับผม
แต่มาแฟนมันแต่ก็ แฟนมันแล้วก็น้องสาวมันคนหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวมาส่งผีมันแล้วก็ได้กลับไปทางสองคนได้ชวนกันกลับสองคนและได้นั่งรถกลับสองคน
ครับ ครับซึ่งกำลังอีมากำลังอีไปไหนตอนนั้น
ต้องไปกลางไปกลาง
อืมอีมาท่าเหนียวไปเหรอเผื่อมาส่งเพื่อนไป
ครับ มาส่งแฟนไปสุราษฎร์
อ๋อเผื่อมาส่งเพื่อนไปไหนนะ
ไปสุราษฎร์ไปสุราษฎร์อะไรนี่ไปทำไปทำมันเนี่ยเลยว่ามันที่ไปสุราษฎร์ไปอบรมตัวเช้านี่แหละไปชุมตัวเช้านี้ตรงนั้นก็มันไปกวันนี้มันไปก่อนวันนี้
อืม ครับ อืม ครับ ซึ่งปีผู้ชายอะครับโลปะนี่แกอีไปไหน
นั่นไปสุราษฎร์
ไปสุราษฎร์อ๋อซึ่งอันนี้ปีผู้หญิงอ่ะ
ครับ ปีผู้หญิงมาส่งแฟนไปสุราษฎร์ถึงเรายิงกลับบ้าน มาส่งแฟนไปสุราษฎร์ได้ถึงบอกให้ขึ้นรถ
อ๋อ อ๋อครับอืม
แล้วก็ แฟนกลับบ้านเนี่ยชวนน้องสาวมาคนกันมาได้ชวนนั่งรถเป็นเพื่อนกัน
อืม อืมครับ
แล้วก็
ซึ่งครับซึ่งโลปะนี่มีนิสัยบัดปรือมั้ง
เมื่อลูกป้านี่ผมบอกป้าพันพ่อแม่หวานไม่พันพ่อแม่หวานเดี๋ยวมันนั่นจะอย่างไรได้ลูกป้าไปว่า แต่นี่แต่ก่อนมานั้นเรื่องยาเสพติดนี่แล้วการมึงเมานี่มันไม่เคยตองเลยไม่เคยหั่นเล่เลย
ครับ
แม้กระทั่งบุหรี่มันยังไม่รู้เลยมันยังไม่ดูดมานั้น
ครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ตำรวจยิงผิดตัวเนี่ยเรารู้สึกบัดปรือมั้ง
น้อยใจเสียใจมากเสียใจว่าตำรวจก่อนที่ลงมือทำงานนั้น
อืม
แต่มันไม่มองไอ้ดีก่อนแต่ว่าป้ายรถมันไม่เหมือนกันนี่ป้ายรถของลูกบ่าวนี่ป้ายรถกระบี่
อืม
ไอ้นู้นแต่คนในผู้ร้ายนู้นตามเที่ยงตำรวจว่าป้ายรถเพชรบุรีแต่รถมันซี่เหมือนกันรถยี่ห้อเดียวกัน
อืม อืม ซึ่งหลังแต่นี้ หลังไอ้นี้จะดำเนินการอย่างไรต่อในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหายนี่ครับ
ผมก็ นั่งคิดก่อนแต่ว่าต้องคุยกับญาติญาติก่อนต้องคุยกับญาติญาติก่อน
ครับ
เราต้องคุยกันก่อนเรื่องนี้ผมตัดสินใจยังไม่ได้ก่อน
ครับแต่ว่าคิดในใจว่ามีการดำเนินคดีไหม
แต่ว่าต้องมี
ไม่ให้เรื่องเงียบใช่ไหม
ไม่ให้เรื่องเงียบ
อืม
เพราะว่ามันเกินกว่าเหตุไปสักนิด
อืม
มันกว่าเหตุไป
อืม
ซึ่งลูกบ่าวนี่ซึ่งแฟนเขามีงานทำอยู่ประจำ
อืม
ทำงานอยู่ของบริษัทอยู่และซึ่งแฟนเขาทำเป็นทำเนียนอยู่ที่เพปลา
อืม
ทั้งสองคนซึ่งเรื่องนี้
ก็พอยืนยันแน่ว่าพอก็คือ